ค่ะวันนี้นะคะเจ๊หิวจะมาทำขนมปังเนยน้ำตาลค่ะ สูตรนี้ทำง่ายอร่อยมากๆเลยนะคะ ขนมปังเนื้อนุ่มเนื้อฟูขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยจ้า ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใส่นมจืดค่ะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย สี่ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ และตามด้วยผงยีสต์จ้ะ หนึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นค่ะ เราจะคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะมาในส่วนของขั้นตอนการร่อนแป้งกันจ้า วันนี้นะคะเจ๊หิวใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมค่ะ และแป้งเค้กอีก เจ็ดสิบ กรัมจ้า เราจะใส่ลงไปร่อนพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาจ้ะ ใส่ลงไปร่อนพร้อมกันเลยค่ะ เราจะร่อนแป้งก่อนที่จะไปทำขนมปังนะคะ เผื่อมีเศษสิ่งสกปรกนะคะ จะได้ไม่ตกลงไปในขนมปังของเราจ้า เมื่อร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำในส่วนของส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะ ลงมาเทในแป้งได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็ตอกไข่หนึ่งฟองนะคะ และใส่กลิ่นวานิลาลงไปหนึ่งช้อนชาจ้ะ ตีพร้อมกันได้เลยนะคะ เมื่อตีเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปในแป้งเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำพายนะคะ มาคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ ใครที่ไม่มีไม้พายเหมือนเจ๊หิวนะคะ ก็ใช้ทัพพีตักข้าวก็ได้นะคะ ค่อยๆคนนะคะ อย่าเพิ่งใช้มือนะ เดี๋ยวจะติดมือนะคะ เดี๋ยวแป้งจะติดมือนะจ๊ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะค่อยๆคนเขานะคะ จนกว่าเขาจะขึ้นเป็นก้อนแป้งนะคะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ อาจจะคนยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดคนไปเรื่อยๆแล้วนะคะ เมื่อเขาขึ้นเป็นก้อนแป้งแล้วนะคะ เขาจะคนง่ายขึ้นนะคะ และแป้งของเราก็จะมีความนุ่มมากๆเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มจะขึ้นเป็นก้อนแป้งแล้วนะคะ เราก็จะคนเขาต่อไปอีกสักครู่หนึ่งนะคะ คนให้ทั่วๆเลยนะจ๊ะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ และขึ้นเป็นก้อนแป้งแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เนยกันค่ะ วันนี้เจ๊หิวนะคะ จะใส่เนย เจ็ดสิบ กรัมนะคะ ลงไปในก้อนแป้งเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็คนเนยนะคะ กับแป้งนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ใช้วิธีการกดพายนะคะ เอาพายกดลงไปที่เนยนะคะ ให้เข้ากับตัวเนื้อแป้งนะคะ จากนั้นก็คนนะคะ เนยกับแป้งให้เข้ากันค่ะ คนให้ทั่วๆเลยนะคะ เดี๋ยวเนยเขาจะค่อยๆซึมลงไปในตัวแป้งและเป็นเนื้อเดียวกับแป้งกันเองค่ะ สังเกตจากในรูปนะจ๊ะ ตัวเนื้อแป้งของเราจะมีความนุ่มมากๆเลยนะคะ เจ๊หิวก็แนะนำเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากทำขนมนะคะ และอยากได้แป้งขนมปังนุ่มๆนะคะ ก็สามารถนำสูตรนี้นะคะ ไปใช้ได้นะคะ เมื่อคนเนยกับแป้งเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการพักแป้งทิ้งเอาไว้ค่ะ สิบห้า นาทีนะคะ อย่าลืมนะคะ หาผ้าขาวบางนะจ๊ะ หรือหาแรปนะคะ มาแรปปิดนะคะ ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ใช้ฝาหม้อได้เลยนะคะ หรือว่าฝาถาดก็ได้ค่ะ มาปิดเอาไว้นะจ๊ะ เมื่อครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็เปิดออกมานะคะ จากนั้นค่ะ ก็เอาตัวแป้งนะคะ ลงมานวดต่อข้างนอกเลยนะ เจ๊หิวนะคะ จะทาน้ำมันนะคะ ลงบนแผ่นรองนวดก่อนนะคะ เพื่อที่เวลานวดแล้วแป้งเขาก็จะไม่ติดกับ ตัวแผ่นรองนะคะ แล้วก็นวดได้ง่ายขึ้นนะคะ เราจะนวดต่อเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ ยิ่งนวดนานนะคะ แป้งก็จะยิ่งมีความนุ่มนะคะ เวลากินก็จะอร่อยมากๆเลยนะคะ แป้งของเราก็จะไม่แข็งนะคะ เมื่อนวดแป้งครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการ พักแป้งทิ้งเอาไว้อีก สี่สิบ นาทีค่ะ อย่าลืมหาผ้าขาวบางมาปิดนะคะ เราจะพักแป้งนานหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวแป้งเขาขึ้นฟูเป็นหนึ่งเท่าตัวเลยนะคะ ตอนนี้ก็ครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ แป้งของเราก็ขึ้นฟูเป็นหนึ่งเท่าตัวเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะนำนิ้วค่ะลงไปจิ้มตรงกลางนะคะ เราจะมากดไล่ฟองอากาศกันค่ะ กดลงไปเลยจ้า ไล่ฟองอากาศออกให้หมดเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะนำน้ำมันนะคะ ทาลงบนฝ่ามือก็ได้นะคะ ตัวแป้งจะได้ไม่ติดมือนะคะ เมื่อกดไล่ฟองอากาศเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะนำเขาออกมานวดต่อข้างนอกค่ะ จะได้นวดได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็นวดได้ทั่วถึงด้วยค่ะ เราจะนำแป้งนะคะออกมานวดข้างนอกนะคะ โดยที่เราจะนวดต่ออีก สิบ นาทีนะคะ เพื่อที่ให้ตัวแป้งของเขานะคะ มีความนุ่มขึ้นนะคะ ใช้มือกดๆนะคะ หรือว่าใช้วิธีฟาดลงบนแผ่นรองนวดก็ได้นะคะ ยิ่งนวดนานแป้งก็จะมีความนุ่มยิ่งขึ้นนะคะ เวลากินก็จะอร่อยนะคะ เมื่อนวดเสร็จแล้วนะคะ ครบ สิบ นาทีนะคะ เราก็จะมายืดแป้งออกมาให้เป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดแบ่งแป้งกันนะคะ ใครที่มีตาชั่งนะคะ สามารถตัดแบ่งแป้งนะคะ และชั่งน้ำหนักได้เลยนะคะ แต่วันนี้เจ๊หิวจะใช้วิธีการตัดแป้งนะคะ แบบการกะค่ะ เผื่อใครนะคะที่บ้านไม่มีตาชั่งนะคะ ก็ใช้วิธีการแบ่งแป้งแบบกะเอาเหมือนเจ๊หิวได้เลยนะคะ เจ๊หิวจะทำให้ดูสำหรับคนที่ไม่มีตาชั่งนะคะ ส่วนใครมีตาชั่งก็ชั่งเป็นชิ้นละ ห้าสิบ กรัมก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็นำแป้งแต่ละชิ้นที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ปั้นเป็นวงกลมเหมือนเจ๊หิวค่ะ โดยที่ปั้นให้ด้านหน้านะคะของตัวแป้งนะคะ มีความนวลเนียนแบบนี้นะคะ ปั้นจนครบทุกลูกเลยนะคะ ปั้นจนครบทุกชิ้นที่เราหั่นออกมาเลยนะคะ เมื่อปั้นเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะพักแป้งนะคะ อีก สิบ นาทีนะคะ ให้เขาเซ็ตตัวอีกนิดนึงนะคะ เมื่อครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการขึ้นรูปขนมปังกันค่ะ วันนี้นะคะ เจ๊หิวนะคะ จะไม่ได้ใช้ไม้นวดนะคะ เจ๊หิวจะใช้วิธีการใช้ฝ่ามือกดลงไป ตรงตัวแป้งเลยนะคะ เพราะว่าเจ๊หิวจะทำเผื่อคนที่บ้านเขาไม่มีไม้นวดนะคะ ก็ให้ใช้มือนะคะ ฝ่ามือค่อยๆกดลงไปตรงตรงตัวแป้งนะคะ ให้เขามีระดับที่เท่ากันนะคะ จากนั้นค่ะ ก็ใช้ปลายนิ้วนะคะ ค่อยๆหมุนตัวแป้งนะคะ ให้เป็นวงรีนะคะ เหมือนที่เจ๊หิวทำอยู่นะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ ปิดหัวปิดท้ายนะคะ ของส่วนปลายนะจ๊ะ จากนั้นนะคะ ก็หมุนหมุนเขาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คลึงนะคะ ตัวแป้งนะคะ ให้เขาเข้ากัน ให้มีความนวลเนียนนะจ๊ะ ในส่วนของปลายรอยต่อตรงนี้นะคะ ให้ใช้นิ้วนะคะ บีบรอยต่อกับตัวแป้งเข้ากันค่ะ เพื่อที่เวลาเรานำไปอบแล้วนะคะ ตัวแป้งเขาจะได้ไม่ปริออกนะคะ บีบแป้งตามเจ๊หิวได้เลยนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือการทำให้ดูนะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะทำให้ดูอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เผื่อใครดูไม่ทันนะคะ ใช้ฝ่ามือหรือใช้ปลายนิ้วก็ได้ค่ะ ทำให้ตัวแป้งเขาเป็นแผ่นกลมๆแบบนี้นะ แล้วก็ใช้ปลายนิ้วนะคะ หมุนตัวแป้งค่ะ ให้ขึ้นเป็นวงรีแบบนี้นะคะ เป็นท่อนๆค่ะจากนั้นนะคะใช้ปลายนิ้วนะคะ บีบตัวแป้งนะคะ กับรอยต่อให้เข้ากันจ้า และอย่าลืม เก็บปลายส่วนหัวส่วนท้ายด้วยนะคะ ทำให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ ใครจะปั้นเป็นรูปวงกลมรูปสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็พักแป้งเอาไว้นะคะ สิบนาทีนะคะ แล้วเราก็นำนมจืดค่ะ มาทาลงบนตัวแป้งนะคะ ทานมจืดให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปอบนะคะ วันนี้นะคะเจ๊หิวก็ใช้ความร้อนนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาอบเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ เขาก็จะค่อยๆฟูขึ้นมานะจ๊ะ เมื่ออบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวขนมปังที่อบได้นี้นะคะ มาทาเนยค่ะ ทาเนยลงไปในตัวขนมปังเลยนะคะ เมื่อทาเนยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวขนมปังนะคะ มาคลุกในน้ำตาลค่ะ เอาด้านที่มีเนยนะคะ คลุกลงไปในน้ำตาลเลยนะจ๊ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปังเนยน้ำตาลของเราหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญทำง่ายสุดๆเลยนะคะ แป้งนุ่มมากๆนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเมนูอะไรอร่อยๆจะมาแบ่งปันกันอีกจ้า